เอาเลยครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะเราก็มาอัปเดตข่าววงการฟุตบอลกันเหมือนเดิมนะครับก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับเป็นข่าวของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีแผนที่ว่าจะดึงตัวอเล็กซานโดรนะครับแล้วก็แดนนี่โรสของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์เข้าร่วมทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ครับ ในส่วนของทางโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยต้องการดึงสองนักเตะรายนี้เนี่ยคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับมาหมุนเวียนกับทางแอสซี่ยังและอีกแบบหนึ่งก็คือจะมาทดแทนลุคชอนะครับที่มีข่าวออกมาว่าเจ้าตัวเนี่ยเตรียมย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากจบฤดูกาลนี้อาจจะไปเป็นนักเตะของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็มีความเป็นไปได้ครับแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงเช่นกันถ้าเกิดว่าโชเซ่มูรินโญ่ให้ความสนใจแดนนี่โรสเนี่ยอาจจะมีลุคชอเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอนั้นด้วยนะครับและในส่วนของอเล็กซานโดเองครับก็เป็นข่าวทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักมาโดยตลอดนะครับและในช่วงมกราคมที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่านักเตะรายนี้เนี่ยก็มีข่าวพัวพันทั้งเชลซีแมนยูนะสำหรับอเล็กซานโดครับแน่นอนครับค่าตัวเนี่ยคงไม่ใช่ถูกๆแน่นอนเพราะว่ายูเว่เขาก็ตั้งค่าตัวเห็นว่าอาจจะมีค่าตัวราวๆสักเจ็ดสิบล้านปอนด์นะ แล้วก็เคยมีข่าวว่าเชลซีเนี่ยก็เคยยื่นข้อเสนอคว้าตัวมาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยูเว่ก็ปฏิเสธไปนะครับและด้วยค่าตัวเจ็ดสิบล้านปอนด์นั่นแหละที่ยูเวนตุสปฏิเสธไปเพราะงั้น เจ็ดสิบล้านปอนด์ไม่พอแน่นอนครับสำหรับอเล็กซานโดต้องมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นแมนยูต้องคิดอย่างหนักเลยครับในการคว้าตัวแบ็กซ้ายรายนี้เข้าร่วมทีมนะครับในส่วนของทางแดนนี่โรสเนี่ยก็มีข่าวกับแมนยูมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลแล้วนะแน่นอนครับนักเตะคนนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละก็อาจจะมีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันกับทางลุคชอนะครับโดยทางแมนยูอาจจะเป็นสโมสรที่จ่ายเงินพ่วงกับนักเตะเข้าไปด้วยนะครับเพื่อให้เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจซึ่งทางปอเชตติโน่เองก็ดูเหมือนว่าต้องการลุคชอด้วยเช่นกันนะเพื่อจะมาเป็นตัวแทนของแดนนี่โรสนี่แหละนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะแทนกันได้จริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าลุคชอณปัจจุบันนี้ก็ขาดการลงสนามมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าก็ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่มีคุณภาพนะครับแต่เพียงแต่ว่าได้รับบาดเจ็บบ่อยเท่านั้นเองนะครับส่วนทางเอสซี่ยังเนี่ยจะบอกไปแล้วก็เอ่อนักเตะรายนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวจริงต่อไปแหละแต่ว่าต้องมีคนมาหมุนเวียนบ้างนะครับเพราะว่าฤดูกาลหน้าก็เป้าหมายเหมือนเดิมครับแมนยูก็คือการเข้าไปลุ้นแชมป์แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับเพราะงั้นแอสซี่ยังจะเหมือนกับทางอันโตนิโอวาเลนเซียก็คืออายุเริ่มมากแล้วเพราะงั้นต้องหาตัวที่จะมาสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันบ้างนะครับในบางแมตช์นะ ในพวกที่มีอยู่เนี่ยก็อย่างที่บอกไปครับก็ยังไว้ใจอะไรไม่ค่อยได้แล้วก็มีข่าวต่อเนื่องมาว่าเออทางโจเซ่มูรินโญ่ก็เตรียมที่จะโละพวก ตัวสำรองนี่แหละออกจากทีมบ้างบางรายเท่านั้นนะครับโอเคก็น่าสนใจนะครับสำหรับข่าวนี้นะ ก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ ยังไงผมจะอัปเดตให้รับฟังกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยไปข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับ ข่าวต่อมาครับก็เป็นข่าวของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางจอร์จินโญ่นะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางนาโปลีนะ ทางสื่ออังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจมากๆนะครับ ที่จะคว้าตัวจอร์จินโญ่เข้าร่วมทีมปาดหน้าคู่แข่งร่วมเมืองนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ซึ่งเป๊ปเนี่ยก็แสดงความสนใจ จอร์จินโญ่มาอย่างยาวนานแล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ เพราะว่าทางเป๊ปเนี่ยเห็นว่าจอร์จินโญ่เนี่ยน่าจะสามารถมาช่วยแบ่งเบาภาระนะครับในแดนกลางได้ หรือว่ามาเติมเต็มในแดนกลางได้นะครับ หรือว่ายกศักยภาพในแดนกลางเพิ่มขึ้นได้ เพราะว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่เฟอร์นันดินโญคนเดียวเท่านั้น เนื่องจากยายาตูเร่เนี่ยก็กำลังจะหมดสัญญาหลังจากจบฤดูกาลนี้ครับทำให้เป๊ปเองเนี่ยก็กำลังมองหาตัวหมุนเวียนกันอยู่นะครับ แต่ก็มีข่าวก่อนหน้านี้ครับว่าโชเซ่มูรินโญ่ก็ต้องการด้วยเช่นกัน เพราะงั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆครับที่คว้าตัวจอร์จินโญ่เข้าร่วมทีม ไหนจะมีพวก บาเยิร์นมิวนิกก็อยากได้นะครับ แล้วก็ทีมชั้นนำในยุโรปมากมาย แต่อย่างไรเนี่ยตามสื่อออกมานะครับ ทางเป๊ปเนี่ยก็เชื่อกันว่าน่าจะมีภาษีดีกว่านะครับ น่าจะนำหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปไกลแล้ว เพราะว่าได้มีการเปิดโต๊ะเจรจากับทางตัวแทนของจอร์จินโญ่ไว้แล้วนะครับ นอกจากนี้ครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังให้ความสนใจเฟร็ดด้วยเช่นกันนะ แล้วก็เฟร็ดเนี่ยก็ยังเป็นเป้าหมายของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นกันนะครับ คือแบบเป้าหมายเดียวกันอะทั้งจอร์จินโญ่ทั้งเฟร็ดอะ ทั้งสองทีมเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยก็พยายามแย่งกันอยู่นะครับทำไมไม่แบ่งกันอีกทีมหนึ่งเอาจอร์จินโญ่อีกทีมหนึ่งเอาเฟร็ดไปนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นการคุยขำๆเฉยๆนะครับ คือ แมนเชสเตอร์ซิตี้เขาก็ต้องเสริมกองกลางสองตัวเลย อาจจะเป็นไปได้แมนยูก็มีความเป็นไปได้ครับที่จะเสริมกลางสองตัวนะครับ และในขณะเดียวกันครับก็ทาง นาโปลีเองเนี่ยก็ต้องการคว้าตัวคาริโอบาโวนะผู้รักษาประตูชาวชิลีนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละ แล้วก็อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแบ็กซ้ายดาวรุ่งของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกด้วยนะครับ เพราะว่าทางนาโปลีเนี่ยเขาต้องการบราโวเนี่ยมาแทนเปเป้เลน่านะครับที่มีข่าวออกมาว่าอาจจะย้ายไปเล่นให้กับทางเอซีมิลานในฤดูกาลหน้านะครับ ส่วนทางซินเชนโกเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเรื่องโควต้า homegrown นะครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อาจจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องย้ายทีมเพื่อหาโอกาสที่ดีกว่านี้นะครับ ก็เป็นดาวรุ่งที่น่าติดตามนะสำหรับดาวรุ่งรายนี้นะครับ เพราะงั้นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็น่าจะคิดหนักนะครับถ้าอยากได้จอร์จินโญ่แต่ว่า เอ่อนาโปลีขอมาสองอ่ะขอทั้งบราโวแล้วก็ซินเชนโกนะครับดาวรุ่งก็ต้องวิเคราะห์กันดีๆแล้วกันนะครับสำหรับเอ่อข้อเสนอนี้นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับมีช่องทางการติดตามด้านล่างอีกนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับเผื่อไว้เผื่อว่าช่องนี้มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็จะได้ไปทำอีกช่องสำรองไว้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ